โอเคกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เล่นเคาน์เตอร์กับกับใครครับ
เอออามอีกแล้ว
อามีแก เฮ้ยเฮ้ยมึงกระมึงกระตุ้นเฟซเฟซหน่อยดิวะ ลงคลิป YouTube นะเว้ย
เออ ลงจนเบื่อแล้วเพื่อน
ลงจนเบื่อ โอ้ทำอย่างมึงเก่งตาย เนี่ยนะครับ วันนี้ The Name Arm ถ้าใครอยากเล่นเคาน์เตอร์กับเขาก็เชิญครับ ไม่ว่ากัน อืม โอเค อันนี้คนมาเลเซียครับ เขาเคยเล่นกับผมไว้ เนี่ย นุนี่คือการทักทายครับ อืม ดอห้อง โอ้ยไม่ล่ะ คือจะเอา
มันบอกว่าไม่สามารถเล่นด่านสองด่านสามด่าน ตอบพีท
ไม่ คือเขาเรื่องมาก <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า Stop please on my พี ซี you can My พี ซี put
มันฝรั่ง
เออ เดี๋ยว ถ้า
อ๋อไม่ใช่มันฝรั่งไม่ใช่ potato
อันนั้นโปรตัด
ไอ้ potato ไม่ใช่
เออ เอาละครับ อันนี้คือเพื่อนผม เรียนโรงเรียนเดียวกัน ขอไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนแล้วกันครับ ส่วนนี่ใครก็ไม่รู้ครับ เคยมาเล่นกับผม มาเลเซียแล้วมันก็แอดผมมา ส่วนอันนี้ชื่อผมครับ เนี่ย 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 ถ้าคนดูเอาไปดูกันแล้วก็ถ้าอย่า อย่าเอาไปใน Google Translate นะครับ มันจะพูดสิ่งที่ไม่น่าจะดีมากเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยว channel กูบินแน่เลย <laughs> ต้องรีบไปเปลี่ยนชื่อ
น่าจะเปลี่ยนต้องงานแล้วล่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้จะเอาชื่ออะไรดี ส่วนใครที่อยากดูคลิปแรกที่ผมทำนะครับ อันนี้คือคลิปที่สองแล้ว คลิปแรกที่ผมทำคือเล่น csgo กับเพื่อน อีกคนนึง ไอพี ที่ดัดเสียงกันนะครับ คลิปที่แล้ว มันชื่อว่าคอสโมครับ มันเป็นเพื่อนของไออาร์มเนี่ยแหละ แม่งบ้าพอกันครับ
มันไม่ใช่เพื่อน
มันไม่ใช่เพื่อน มันคืออะไรครับ
คนบ้า
คน <laughs> ขนาดสีธัญญายังเอาไม่อยู่อะ มันครั้งที่แล้วที่เล่นก็จริงจังครับ ครั้งนี้ก็สบายๆเนาะอาร์มเนาะ
We will do the contract soon.
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
โอ้ มึงเปิดเพื่อ ปิดไปเลยนะ เดี๋ยวโดน เราจะทำ
เพราะทำตามสัญญาเนี่ยก็คือจะไปหลอยหลังมันให้
อ๋อ สายสีธัญญา ก็เกือบหัวแตก ดูท่าของคงเก่งมากเลยเนาะ โคตรเก่งเลยตายสองรอบแล้วอะอึ้งเงอะ ดูดิ
อุ้ย
เอ้ย อะเจ๊ ยิงโดนได้ไง ใครมันยิงวะ เออ
กูจ้า
เออ บายบาย แอมโกบี อามาผมเปล่า
อืมเราไปก็ได้อะ
มีแต่คนบ้าแล้ว
โอเคมาแล้วสติกลับมาแล้ว
สติมาปัญญาเกิดเตลิด
มีบี มีเอมีเอ
Where you come from yellow A โอ้โห โอ้โห
เอสเอสเอส
โอ้โห โดนจนได้
ขอ
จนได้ อ้าว เฮ้ย เหลือให้ผมคิวมั่ง คุณอาร์มเหลือให้ผมคิวมั่ง โอ้โห ไม่ได้คิวเลย ไม่ได้คิวเลยอ่ะ
มาลายอ่ะเมื่อกี้
ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่อง หนูไม่
มีอะไรมาสะกิดตูด
สกิดตู สกิดทีวี
สะกิดทีวี
พูดก่อน กูพูดก่อน เซกกันมา
นิด สามตัว โล สวย สวย สวย
กูไม่ได้คิวอีกแล้ว <laughs> ขี่ไม่มีผมก็คงจะรอด
ทำไมอยู่อันดับสุดท้ายอ่ะสมบู
อย่างน้อยก็ยังไม่ตายวะ
ทำไมสกอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยอ่ะ
<laughs> ผมโหดเกินไป โอ้ย
เจ็บไหม
โดนสไนยิงไม่เจ็บ
เจ็บไหม
<laughs> ออกไปอีกคนนึง
ฝั่งไหนฝั่งเรา
เอ้ยฝั่งมันดิมันออกมันเปลี่ยนจากบอทมันเข้ามาแล้วนี่
อุ้ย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 ทีเบ
เจ็บไหมเจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บ
ที่ต้อง
ลดไปแค่สิบเอ็ด
รู้ เอาเอาไปยิงสู้เอาเอา
อุ้ยตกใจเพื่อน
ขอปืนมึงหน่อยดิ
ไม่
อ้าวไอ้นี่สีเหลืองแล้วเหรอ
Sorry, sorry, sorry.
อาร์มไปไหนวะเนี่ยอาร์มไปตอนไหน
อืมมาที่ทีเบตแล้วจ้ะ
นั่นเหรอ
มาเหลา
ไวจัง โอ้โอ้โอ้ติดติดอะไรวะเนี่ย เอา
Eh?
แลลี่
เออเอ
ไวจัง อือหือ
Defuse, defuse.
ขอ defuse ก็ยังดีวะขอคะแนนหน่อย
What are you doing man?
เย้ได้สองคะแนนแล้ว <laughs> ดีใจกันหน่อยเร็ว
มันดีใจอ่ะ
ดีใจหน่อยเร็ว
เย้
เพื่อนเข้าข้างมาดีใจจ้า
ดีใจจัง เพื่อนเราได้สองคะแนนแล้ว
นี่ดีใจหรือเมากัญชา <laughs> บี
โอ้หัวแตกไปดิ กลัวมันอยู่ทีเบียด
บีออฟวันกาย
My off หัวแตก
อะไรวะ ดูความนูบของผมเอง มันมาแล้วอาร์ม มันอยู่ตรงรถแน่ๆมันอยู่ตรงรถแล้ว
เดี๋ยวพี่ครับ
หรือไม่ก็หลังกล่อง
ได้ยินเสียง
เพราะมันมีออฟตัวหนึ่ง
อุ้ยโลไม่โลไม่โดนเลยสักนัด
กำแพง
หลายไหมเนี่ย
เฮ้ยมีดอ่ะ
โอ้ไม่โดน
โอ้ What What
<laughs> สุดยอด
กู กูว่ากูตายกะกากกันแล้วแม่งกากกว่ากูอีกเงอะ
<laughs>
เงอะ
ขอ เอ ดับเบิลยู พี
ไม่รู้ไม่มี
แล้วที่มืออะไรอะไรยาว
ไฟเซเว่น
ๆอ๋อ ทุย
ทุย อ้าว
เชียร์จ้า
A short
จริงเหรอ
เออ high mid ด้วย
โอ้โห
โคตรกาก กูโคตรกาก กูกากมาก โคตรกากเลย เย้หกคะแนนได้
สวย
เอ็ม วี พี ด้วย เย้
แต่ทำไมยังอยู่อันดับที่สุดท้าย
ก็ยังดีวะแค่นี้ก็ไม่มีคะแนน
คะแนนเหรอ
คะแนนไม่ใช่คะแนน ผมนี่หิวเลย
อ๋อ อยู่ <laughs> อ้าวไอ้โบ
อะไรวะ
ก็จะหยิบแล้วกันหน่อย โอ้แล้วไปบีกันหมดโอ้โหมิดไปมิดกันสองไปเอไปหนึ่งไปช็อตหนึ่ง
เขาเรียกว่า นี่เป็นโจรหรือตำรวจไปได้แม่งบุกซะ โอ้โห แฟด บี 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 tunnel
โอเค
come back come back กิน
ได้แล้วไป
come back เพื่อน อ้าว แล้วไปยิงเพื่อนตัวเองทำไมเนี่ย
อุ้ยหัวแตกเลย
แต่งไม่เฟ้น อ้าวสีชมพู
โนโค
เอ้ย สีม่วงไทยเหรอ ใช่ โอ้โห โค้ดลับของเรา อ่า
What the fuck so easy
เอาไอ้อาขวางแม่ง
ทำไมมันยิงวะ ทำไมมัน
อย่า ไอ้บ้า
ยิง
ไอ้บ้า มันดันเอลองอยู่
โว้โว้โว้หามาหน่อย
มันเอช็อตตัวนึงให้อย่าเพิ่งเล่นเฮ้ย ตื้อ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 
ไปลงไปลงไปลง
โอเค โอเค
เออ
เดี๋ยวเป็นเกนจิให้ดู
ติวกินเหรอ
อ้าว
หาย
กูว่านะ มีลางสังหรณ์
เออ
อยู่ไหน
ยิงไว้มั่วๆเดี๋ยวมันก็เดินออกมา เอ้ย A short A short A short นั่นแหละโม
โอ
นี่แหละโม
้ แม่งรู้ทัน อยู่ A short อยู่ A short
อู อู อ
สวูย
โอ้ my god สวยเพื่อน
อดเป็นเกนจิเลยอะโหเอ้ย ว้ายเศร้า ริวชินโดเคโดเคร บอกไว้เลยนะ ปืนเนี้ยที่เล่นจริงจริงๆจังๆอ่ะ อาร์มจะรู้ไว้ว่าปืนที่เราเล่นเก่งที่สุดคือปืนอะไร
โอ้โหเอ ดับเบิลยู พี กี่คนเนี่ย
เอ๊ะ what what เอามีดมาแทงหลังเราทำไม ทำไม
อูยูซัก
อ่ามาแล้ว A short A short A short
โอ้โหนี่เหรอ A short โอ้โหนี่เหรอ A short
ก็ได้ยินเสียง
โอ้ โห
A long ด้วย
นี่เหรอ A short โอ้โห
A short one guy A short two
ทำตาม สัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
A short two เออ Don't use เอ ดับเบิลยู โอ้ยเอาไปเถื่อนจังว่าแต่ละคน
ถึงกับสั่งห้ามใช้ เอ ดับเบิลยู
ไม่เป็นไรกูไม่ใช้ เอ ดับเบิลยู ก็ได้
เราใช้ปืนนี้ดีกว่าโอ้โห
<laughs> ปืนนี่กูเอาจริง
หันมาเออ
<laughs> คิดว่าของมึงหนัก
เห็นปืน เห็นปืนบนหัวแล้วรู้สึกท้อ
<laughs> เอาปืนพ่นยามาฆ่าคน
ปืนอะไรอ่ะ
เอ๊ะ What? A long two โอ้โห โอ้โห สามนัด
ไม่โดนเลยสักนัด
ต่อ A long three A site แล้ว เฮ้ย ลูกสองร้อยเมตรว่ะ มีด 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 อาร์ม โอ้โห ลูกสองร้อยเมตร
You know สองร้อยเมตร เขียนอะไรครับเนี่ยต้องสองร้อยเมตร
เลยเลยเนเก
เฮ้ย มีด butterfly knife
ของใคร
ไอ้ is down please
สายเปย์นี่หว่า เดี๋ยวดัน A short เลย อาเบอร์ลีนะเวน
ดันเลยเหรอ
ช็อตเฮ้ย กูขาดอีกแค่คะแนนเดียว กูก็สิบคะแนนแล้วเว้ย
ไปลองเหรอ ไหนอ่ะ
มั่วเปล่า
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู
แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
้เธออยู่หนใด
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อเมื่อไร
เอ้ยเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไหร
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดกันไว้แต่ไม่ไม่เออมีฮายูกิน
นัดกันไว้ทำไมมา รอฉันรอเธออยู่
ไออาร์มึงไม่ต้องจ้องมันแล้วแม่งเคลียร์แล้วไอ้บ้า
แต่ไม่รู้
ไปแล้ว เอาแทนที่จะเดินไปดอยเองมันจะได้ไปช่วยเพื่อน เออแปลก กูว่าบีเดินไปบีเลย อ๋อ อ๋อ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  บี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 
ก็ทีผมมันนูเกินไปทำไมเราอยู่ที่สอง โอ้โห
save save
สุดยอด โอ้โห นะฮะ ในลักษณะแบบนี้
เอ๊สิบคะแนนแล้ว เย้
เหมือนดีใจอ่ะ แต่ก็ดีใจจริง
<laughs> ปรากฏการณ์นี้ไม่มีให้เห็นบ่อยๆด้วยไหม
ๆปรากฏการณ์
<laughs> ใช้คำนี้เลยอะ
แล้วคนมาเลเซียมันชื่ออะไร อันดับหนึ่งวะ
เออ เฮ้ย อาร์มเปิดดิ เดี๋ยวตามให้ เอาเครื่องเอาเครื่องพ่นยา
เปิดแล้ว โล่ง
เอาเครื่องพ่นยามา ในเกมคือสไนที่ดี
เอลอง
ใช่เหรอ
อืม
เฮ้ย ทีเบตตัวหนึ่ง ทีเบตตัวหนึ่ง ทีเบต วัน ไม่ได้กินกูหรอก กูได้ยินเสียงมึงเก็บแล้ว
ไหนอ่ะ
เอลอง เอลอง
เอดับเบิลยูพี
เอลองเอลอง เอลอง เร็วๆเพื่อนมันไอ้นี่อยู่ อีกตัวนึงเอไซด์ โอ้ยอ่ะ เนี่ยเล่นดีๆก็เล่นได้ไม่เล่น บอกแล้วปืนที่ผมเอาจริงที่สุดคือเนกิฟ <laughs> ฆ่าได้ทั้งสองเนี่ย <laughs> What What the fuck <laughs> เล่นอะไรกันวะเนี่ย เว้ย สมองสมองเพื่อนกูไปหมดแล้ว แต่ละคน
อย่าเอาความจริงมาพูดเลยเราเล่น
เดี๋ยวมันสงครามความระเบิดกันอะไรไงวะ
เมื่อไหร่ รอฉันรอเธออยู่
เอลอง ดอเอลอง
รออยู่ที่บีนานมากเลย
โอ้โห
เมื่อไหร่มันจะมาบีเนี่ยรออยู่
ระเบิดเขาตกไรบ้า
ก็เผื่อมันเดินมาบีไง
อย่างน้อยไล่ เอ็ม วี พี ตาหนึ่งก็ยังดี What โคตรจะนูบเหี้ยไกลๆยังยิงไม่โดน โอ้โห หนัก
โอ้โห
หนักกว่ากูอีก จะโนสโคปยังโนสโคป
เอ้ยไม่เห็นไม่เห็น ก็ยืนสับไม่ใช่ยืนเดินสับปืนเล่นน่ะ
แม่งหนักกว่ากูอีก บีไซด์
แบะ เอ็นเลย ยังไงก็แพ้อยู่ดีเพราะมีบอมให้วาง โอ้โห
ยังเถื่อน
ตื้อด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 ื้อ
ตั้งละสามพันหกทำอะไรดี อาร์มยิ้มหน่อยดิ
อืม เอาอะไรอ่ะเอาให้
เออ ขอบคุณมาก
<laughs>
ห่วย
เอา <laughs> อุตส่าห์ให้ได้อีกโอ
ว่าชอบคนจริงๆอ่ะ สไนวันกาย เอช็อตวัน เอช็อตวัน เอช็อต
เนี่ย อุ้ยโอ้โหเกือบ ยิงโดนเพื่อน
เหลือให้คิวมั่งอาม
โอ้ย เองเงี้ยต้องขยี้หมดขยี้ เรามาดูกันนะฮะโอ้โหได้คิวด้วยไอตัวบูไอตัวไอตัว ไอ้บูไม่ต้องไอ้บูเอา เอ ดับเบิลยู พี อะไปไว้ตรงมิดให้หมดเลย
มึงมึง มึงเอาเนกีไหมกูดิ เออ เออ
เนี่ยไปอยู่ไปอยู่ตรงมิดกันบูไปอยู่ตรงมิดบูไปอยู่ตรงมิด
เออ
ไปอยู่ตรงมิดไปอยู่ตรงมิดแล้วสามสองหนึ่ง
หนึ่ง อู้ sorry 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 man sorry อย่าอาบโอ้ย เออ เอาไอ้เหี้ย
แจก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 
โอ้ยเดี๋ยวกู
โอ้
จีสปอนวัน โอ้ยเหี้ยท้องแข็ง
สามตัว
สี่บ้า
เอ็ม วี พี พี่ดิ มอมอร์ฟักเกอร์เกย์
เมื่อกี้แล้วกูไม่เข้าหัวสองคน ไม่เข้าหัวสองคนแล้วไม่ใช่หัวศัตรูนะหัวเพื่อนเลยแหละ จะโดนแบนมั้ยเนี่ย ถ้าฆ่าอีกคนเดียวโดนแบนแน่
เออ
เออ ไปแข็ง
อ่า
โอ้ย
เออ ในเกมถล่มปรพี
เนี่ยแหละความฝันที่ต้องการ ผมเล่นตั้งตั้งแต่ลงแรงมาไม่เคยใครเอามาเล่นอย่างนี้ ความฝันที่ต้องการ
เอ้ยไปบีไปบีเอ้ย เดี๋ยวจะเกิดเก็บตังค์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 สองพัน
I'm going short เก็บตังค์เก็บ เก็บตังค์สองพัน
ไม่ซื้อตีเกมไว้ทิ้งตรงมิดต่อ
Mid one B two mid two พอ เออปืนก๊อกไม่มีความแรงบ้างไหม ได้ assist อีกแล้ว assist ก็ assist สามแล้วเนี่ย เฮ้ย ในเกมได้แล้ว เออ ความกระหายสงคราม โอ้ยเจ็บคอ
รู้แล้วทำไมในสนามรบก็ถึงชอบใช้กันไอ้ปืนนี้
เออ ไอ้เหี้ย โอเคไม่เลยนะไม่
ไป
ไป
ไปเอลองเอลองเอลอง
ไป ในเกมคือ sniper ที่ดี
ไปสามเฮ้ยข้างล่าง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 
เขาว่าเขาก็จะรู้กันเนี่ยแหละว่าเรามา เขามีแต่เดินเงียบๆกัน
ไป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 
เออ ตามไปก่อน แผนแป๊บ
ตั้ง ติดตั้งปืนเรียบร้อย <laughs> ดูเอดูเอช็อตไป โคตรเอาอ่ะ
นัดเดียวจอด ในกีบอีกรอบ เฮ้ย ขอบคุณมาก
ไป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 บีไปบีไปบี
ไปบี เออ ดันบี push B เนี่ยแหละความฝันในวัยเด็กคือการกินโกโก้ในอ่างอาบน้ำ
B clear, B clear.
Ready? ไอ้ฝั่งตรงข้ามแม่งอะ
เฮ้ยเคลียร์แล้วเราก็ต้องไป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 บู
ไปเปิด
กลับทางนี้กลับทาง
เปิด
Bomb drop.
นี้สามสองหนึ่งไป
สอง เอ้ยไม่เอาไม่อยากยิงอ่ะเดี๋ยวโดนหัวมึง เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบน โคตรแม่นอ่ะยิงหัวเพื่อนสองตัว
อ๋อเอลองอ่ะ ไป
Go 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 เดี๋ยวลงไปช่วยอาร์ม
หมดแล้ววางเลย ติดตั้งปืนเรียบร้อย
แปนแปน ปืนพ่นยา
เอ้ยยัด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  ไปไปวิ่งวิ่ง
เอื้อ ลบห้าสี่ <laughs> ตายคู่ เนี่ยแหละความฝันในวัยเด็ก
คือการกินโกโก้ในอ่างกับ
ในอ่างอาบน้ำ
เอ้ยแล้วขอเปลี่ยนปืนนะ
<laughs> ไม่ โอ้โหกระบอกนั้นเลยเหรอ
เหลือร้อยห้าสิบ
ไม่ประหยัดงบเลยอ่ะ
ไป เอาเลยหนึ่งสองสาม
สองสาม อ่ะโดนแบน
<laughs>
ว้า โดนแบนสองชั่วโมงไอ้บ้า What What แล้วเมื่อกี้ตายปะ
เราไม่ตาย
อะไรวะ
แต่อยู่ดีบูหายไปเฉยเลย
<laughs> ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ ถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดซับกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
<laughs>
จบ